5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆโรงเรียนผาเทิบวิทยาของเรานะคะ วันนี้พวกเรามาปลูกป่ากันนะคะ ที่ บ้านภูวงเนาะแต่ก่อนอื่นนะคะ จะให้ดูวิวด้านนี้ค่ะ จะบอกว่าขึ้นไปแล้วแต่ไม่ใช่ที่ปลูกค่ะ ตอนนี้กำลังอลวนสนกันมากค่ะ เพราะว่า อะไรคะอะไรคะ เพราะว่า มาแล้วมันไม่ใช่ คิดเอาแล้วว่า เอาเลยนะคะ เอาเลยค่ะ วิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะกลับรถไปที่ปลูกอีกฝั่งหนึ่งคือด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อขณะนี้นะคะ โรงเรียนของเรากำลัง เจอปัญหาในเรื่องของ หลงทางค่ะ แล้วถนนในก็โอ้โหดูนะคะ ดูถนนค่ะ หน้าฝนตกถนนนี่จะพังหมดเลยค่ะ แล้วกลัวอันตรายมาก ขณะนี้โรงเรียนของเรากำลังเกิดเหตุวุ่นวายค่ะชลมุน ครูน้องพิลากำลังจะถอยรถค่ะ นักเรียนอย่าพึ่งเคลื่อนยัง
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม